สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อคราวก่อน ผมได้นำชมเรือหลวงจักรีนฤเบศร แต่เป็นเรื่องราวของอังคาพยพ ของเรือ โดยมีปัจจัยสี่ มีที่อยู่ ที่กิน ยารักษาโรค และก็ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องนุ่งห่ม ครบถ้วนกระบวนความแล้ว ในวันนี้ ผมพาท่านมา ถึง ห้องเครื่องจักร ซึ่งเป็นหัวใจของเรือหลวงจักรีนฤเบศร ที่ผมเปรียบเทียบว่าเหมือนหัวใจก็เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะดำเนินการได้ มีการเคลื่อนไหวได้ มีการปฏิบัติการได้ ต้องมาจากที่นี่ครับ อันนี้เป็นพลังอยู่ที่ตรงนี้ และผู้ที่รับ ผิดชอบอยู่นี้คือ นาวาโท กิตติพงษ์เรืองเดชครับต้นกล
สวัสดีครับ
เราจะมาคุยกัน ถึงเรื่อง การประกอบ เรือหลวงจักรีนฤเบศร อย่างคร่าวๆ แล้วก็ เราจะพูดถึง เรื่องของ หัวใจ ของการดำเนินการ ที่ให้พลัง ในลำเรือนี้ สำหรับเรื่อง การ ต่อเรือผมใช้คำว่าต่อเรือเนี่ยนะครับ
ครับ
เรือลำนี้ ไม่เหมือนกับ เรือที่ต่อ มาแล้วแล้ว
ครับ
ตามความเข้าใจ สมัยก่อนที่การต่อเรือ เราจะต้องวางกระดูกงู
ครับ ถูกต้องครับ
เราขึ้นโครงไหมฮะ
ต้องขึ้นโครงครับ
ต้องขึ้นโครง
ครับ
แล้วจากนั้นเอาเพลท
ครับ
เอาแผ่นเหล็ก เข้ามาเชื่อมต่อด้วยกัน
ครับ
นะฮะแล้วถึงจะเดินท่อทางอะไรต่างๆนานา
ใช่ครับ
ในตอนหลังใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ในสมัยนี้ ตามเทคโนโลยีใหม่ สำหรับโดยเฉพาะเรือลำนี้เนี่ย ผิดแปลกจากการต่อเรือแบบโบราณยังไง
ครับเอ่อเรือลำนี้นะครับจะเป็นเรือซึ่งเอ่อเรานำบล็อกต่างๆนะครับซึ่ง เรือลำนี้จะมีทั้งหมด เก้าสิบเก้า บล็อก
โอ้
เก้าสิบเก้า บล็อกนะครับ
ครับ
โดยที่แต่ละบล็อกเนี่ยเอ่อจะ สร้างขึ้นมาโดยจะมีกรงเรือหรือว่าถ้าจะเปรียบเทียบกับร่างกายของคนเราก็คือซี่โครง
อ๋อ
นะครับ และถึงจะเอาแผ่นเหล็กซึ่งเป็นเปลือกเรือภายนอกมาเชื่อม
ก็เท่ากับเนื้อหนัง
ครับเอาเนื้อหนังมาหุ้ม
อ่า
นะครับส่วนท่อทางต่างๆ นะครับก็จะ
เส้นเลือดนะเอา
ครับเส้นเลือดก็จะสามารถที่จะ
อ่า
ประกอบในขณะที่ประกอบบล็อกนั้นได้เลยคือในการออกแบบครั้งแรกนี่เราจะทราบเลยว่าจะต้องมีท่อบริเวณนี้จะต้องมีท่ออะไรบ้าง นะครับอยู่ตรงใดที่ใดบ้าง
อ่า
เพราะนั้นในแต่ละบล็อกจะสามารถสร้างไปพร้อมๆกันได้แล้วก็นำมาประกอบกันเพื่อเป็นการย่นระยะเวลาให้ใช้ในการต่อเรือน้อยลงครับ
ก็เหมือนกับเครื่องบิน
ครับ
เครื่องบินนั้นบางทีตัว fuselage ตัวที่ลำตัวเครื่องบินเนี่ย
ครับ
ทำอยู่ที่เมืองอังกฤษ
ครับ
แล้วก็เอาขึ้นเครื่องใหญ่ นะฮะ บินมาประกอบที่เมืองตูลูส
ครับ
ก็ ผิดกันแต่ว่าอันนี้มันใหญ่เหลือเกิน
ครับ
ไม่สามารถที่จะต้องไปเข็นออกมาจากที่อื่นบำลำเลียงมาจากที่อื่นแต่จะต้องอยู่ที่อู่เรือ
ครับ
ทั้งหมดใช้เวลาเท่าไหร่
เอ่อ เรือลำนี้จะใช้เวลาต่อประมาณห้าปีครับ
ห้าปี
ห้าปี
จนกว่าจะปล่อยลงน้ำได้
เอ่อ สี่ปีครับปล่อยลงน้ำได้
แล้วก็ตอนนั้นเราจะต้องมีฝึก
เมื่อใช้งานได้ ครับ
ฝึก ผู้ที่จะต้องมาปฏิบัติการในเรือ
จะ ครับผม
อย่างห้องนี้นะครับที่มองเห็นเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันลานตาไปหมด เพราะมันเป็นอะไรที่เรียกว่าเป็นอะไรคอมพิวเตอร์เหรอ
ครับ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยครับ
เจ้าหน้าที่ทุกคนนี่จะต้องฝึกอย่างหนัก
ครับ จะต้องศึกษาเพื่อให้รู้จักระบบ
อ่า
ทั้งทางด้านการทำงานการทำงานของระบบ
อ่า อ่า
หรือแม้กระทั่งการทำงานของคอมพิวเตอร์ว่าจะสามารถไปควบคุมอะไรได้บ้าง
ครับ
ครับ
ที่ตรงนี้เราใช้กระแสไฟฟ้าโดยที่เราผลิตเอง
ครับ
ใช้ มี เครื่องกำเนิดไฟฟ้า
เอ่อ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าครับจำนวนสี่เครื่องครับ แต่ละเครื่องจะผลิตกระแสไฟฟ้า ขนาด สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ สามเฟส
อ่า
ความ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับความถี่ หกสิบ เฮิรตซ์
อ่า
ความถี่ ความสามารถในการผลิตรวม สี่พันแปดร้อย กิโลวัตต์ ซึ่ง
สี่พันแปดร้อย กิโลวัตต์ นะฮะ
ครับ
พอกับเมืองเล็กๆเลย
ครับ
พัทยานี่สบายเลย
อืมคิดว่าน่าจะได้ครับ
คือถ้าพัทยาไฟดับทั้งเมือง เราสามารถที่จะเดินเครื่อง
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อตอนสมัยสงคราม ตอนนั้นโดนระเบิดหมดลงหมดเลยนะฮะ
ครับ
เราใช้เครื่องดีเซลในเรือลำน้ำเอ้ยเรือดำน้ำ
ครับ
เอาไปต่อไปจ่ายกระแสไฟฟ้าได้
จ่ายให้ ครับ
แต่อันนี้ใหญ่กว่า
ครับ
เครื่องดีเซลในเรือดำน้ำ
ครับ
ก็แสดงว่าวัตถุประสงค์ของเรือลำนี้เนี่ย มีอยู่มากมายมหาศาลเลยทีเดียว
ครับ
ทั้งหมด อะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับในการใช้กระแสไฟฟ้านี่จะต้องผลิตจากตรงนี้
ครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
อันนี้ครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะเราจะรู้ว่าที่ตรงนี้เป็นโรงงานใหญ่โรงงานหนึ่ง ถ้าเปรียบเรือหลวงจักรีนฤเบศรนี่ ก็เท่ากับเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมีการส่งกำลังบำรุง มีการดูแลปฏิบัติงาน ครบหมดทุกวงจร
ครับครบวงจรครับ
ครับ เราได้ พูดถึง หัวใจของเรือหลวงจักรีนฤเบศรมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมมีผู้ถามมาเสมอว่าที่เรามีเรือหลวงจักรีนฤเบศร ซึ่งเสียงบประมาณในการ ต่อเรือลำนี้ ประมาณราวๆ เจ็ดพัน ล้านเศษ มันคุ้มไหม แหม คำว่าคุ้มเนี่ย ผมก็อยากจะให้ผู้ที่ รู้เรื่องรู้ราว จะได้พูดให้ฟัง ก่อนที่จะไปพบกับผู้ที่ให้ความกระจ่างแจ้งเนี่ยนะครับผมขอพูดนิดหนึ่ง คือเรือลำนี้ ต่อและจ่ายเงินไปเมื่อห้าปีก่อนนะครับ ตั้งแต่เงินบาทยังไม่ได้ลอยตัวเงินบาทยังสเตพุทอยู่เฉยๆนะครับ ถ้าต่อในสมัยนี้ จะเอาสองคูณครับ ถ้าเป็น เจ็ดพัน จะต้องเป็น หมื่นสี่พัน ล้าน นี่ก็ เป็นเรื่องราวที่เราทำมาเมื่อห้าปีก่อนเพราะว่าการต่อเรือเนี่ยท่านได้ฟังจากต้นกลแล้ว ใช้เวลาทั้งหมดปล่อยลงน้ำสี่ปีฝึกอีกทั้งหมดรวมเป็นห้าปี ตอนนี้เราก็มี ผู้ที่จะมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่อง ว่าเรือลำนี้ เมื่อต่อมาแล้ว ใช้ประโยชน์อะไร ให้แก่ประเทศชาติและประชาชนบ้าง ขอให้ นาวาเอกพิสิทธิ์กลิ่นเฟื่อง ฝ่ายเสนาธิการกรมกิจการพลเรือนทหารเรือ เป็นผู้เล่าให้ฟัง
ครับ คืออย่างนี้ครับอมอมครับ <coughs> คือบางท่านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเรือนี่แพงนักนะครับ ความเป็นจริงแล้วก็อย่างที่อมอมพูด ราคาเนี่ยถือว่าถูกที่สุดแล้วนะครับ เป็นการต่ออย่างประหยัด แต่ความคุ้มค่านั้นเนี่ยนะครับ ก็คือขณะนี้เนี่ยทั้งน้ำมันก็ดีน้ำมันเชื้อเพลิง สินค้าเข้าสินค้าออกเนี่ย ได้ออกจากทางท่าเรือคลองเตยเนี่ยนะครับ แล้วก็ผ่านไปสู่โลกภายนอกนั้นเนี่ยมีเส้นทางเดียว ซึ่งทหารเรือเราเรียกว่าเส้นเลือดใหญ่ของชีวิตของประเทศ ถ้าเส้นเลือดเส้นนี้ บกพร่องหรือเป็นอะไรขึ้นมา เราจะกินกันอย่างไร ประชาชนจะอยู่อย่างไร น้ำมันที่อหม่อมใช้วิ่ง ใส่รถทุกวันเนี่ยจะทำอย่างไร นะครับ เพราะนั้นถ้าเรามีเรือลำนี้เนี่ยคอยปกปักรักษาเส้นทางนี้ก็หมายถึงว่าเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือที่ดูแลเศรษฐกิจของชาติโดยตรงนะครับ แล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือประชาชน การอพยพพี่น้องประชาชนนะครับ จากที่ต่างๆก็ตาม ถ้าหากมีปัญหาในประเทศรอบข้าง เราจำเป็นที่ต้องเอาคนไทยของเรากลับ นะครับ เรือลำนี้ก็สามารถจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างนั้นได้
เพราะขนทีนึงเป็นพันนะ
เป็นพันครับนะฮะ อาหม่อมก็ดูที่อยู่ที่กินแล้วนะครับ
อืม อ่า อ่า
แล้วก็อีกประการหนึ่งนั้นเนี่ย เรือลำนี้เนี่ยมีความคงทนทะเลสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีพายุแบบพายุเกหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ
อ่าพายุไต้ฝุ่นเท่านั้น
เรือลำนี้สามารถที่จะไปช่วยเรือประมงนะครับ หรือพี่น้องชายฝั่งเนี่ยได้ทันท่วงที
ตลอดจนออยริกนะ
ครับ
อ่า
อ่าคือคือ
อพยพจากออยริกได้เลยทันที
ครับ ออยริกนะครับ
อ่า
แท่นขุดเจาะกลางทะเลหกสิบกว่าแท่นเนี่ยเราสามารถที่จะดำเนินการ
อ่า ความคงทะเลเนี่ย ในยอดคลื่นเท่าไหร่
อ่าก็ตั้งแต่ สี่สิบ สิบเอ็ดเมตรขึ้นไป สิบเอ็ดเมตรเขาเรียกว่า
ตึกสามชั้น
stage ครับ stage ที่ที่สี่ที่หก
สามารถจะคงทะเลอยู่ได้คือทนคลื่นอยู่ได้เนี่ยตึกสามชั้น
ครับ
ถึงคลื่นลูกนั้นขนาดสามชั้นนี่
ฮะ ครับ สิบเอ็ดจุดห้าเมตร
เรือเรืออื่นนี่จมหมดแล้ว
ไปไม่ได้ครับ
ฮะ จากกรีนเวทไปได้
ไปได้ครับ
นะครับ อ่า
ก็มีหลายคนถามว่าอ้าวแล้วถ้าพายุแรงๆนั้นเนี่ย
อ่า อ่า
เครื่องบินจะขึ้นอย่างไรนะ
อ่า
นะก็ไม่ขึ้นครับ
ว่าจะขึ้นไปทำไมล่ะ
<laughs> ก็รอรอจนเบาบางแล้วเราก็ขึ้นไปช่วย
นะ ใช่แล้ว อ่า
นะครับ
สำหรับการค้นหาไง
การค้นหาเพราะเรามีเฮลิคอปเตอร์
อ่า
แบบซีฮอคประจำอยู่บนเรือนี้
อ่า
นะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจริงๆเรือลำนี้
แล้วก็ในยามสงคราม
เราก็จะใช้เรือลำนี้เป็นเรือธง
เป็นเรือธง
ครับ เป็นเรือบัญชาการ
เรียกว่า เรียกว่าเรียกว่าเป็น มีวัตถุประสงค์เนี่ย
ครับ
ครอบจักรวาล
ครอบจักรวาล
อ่าว่าอย่างนั้นแต่
ครับ
ทีนี้พูดกันถึงเรื่องเอ่อ เครื่องบินประจำเรือ
ครับ
ซึ่งมีทั้งเฮลิคอปเตอร์มีทั้งเครื่องบินขึ้นลงทางดิ่ง
ขึ้นลงทางดิ่งครับ
เนี่ยนะฮะ
ครับ
ประเดี๋ยวเราจะ
ไปดูที่นอน
ไปไปดูที่นอน
ของเครื่อง
คือเป็นที่เก็บเครื่องบิน
ครับเชิญครับเชิญครับ
นะ ที่นี่คือ ที่นอน หรือที่จอดของเครื่อง Harrier แล้วนักบินประจำอยู่ที่นี่ ก็คือ เรืออากาศเรือเอก
เรือเอก ณรงค์นินน้ำเพชรครับ
ณรงค์นินน้ำเพชรผู้มีชั่วโมงบิน มาก หลายร้อยชั่วโมงแล้ว
สำหรับเครื่องนี้แค่ แปดสิบหก ครับ
แต่เครื่องอื่นเริ่มตั้งแต่โรงเรียนใน
โรงเรียนการบินทหารอากาศ
การบินนะที่กำแพงแสน
ครับ
จากกำแพงแสนไปที่อเมริกาจากอเมริกาไปบินสเปนอีกปีหนึ่ง
ไปสเปน ครับ
เป็นนักบินประจำเครื่องนี้สำหรับเครื่องที่เห็นนี่เป็นเครื่องสำหรับฝึก
ใช่
คือมี side by side มีที่นั่งสองนะฮะส่วน สำหรับลำอื่นนั้น
อันนี้จะเป็นที่นั่งหน้าหลังครับครับ
เป็น หน้าหลังเป็น tandem
ครับ ครับใช่ครับ
อ่าเป็น tandem หน้าและหลังไม่ side by side นะฮะเพราะผมไม่ได้ <laughs> ชะโงกขึ้นไปดูเพราะคอไม่ยาวพอ
ครับฮะ
ตามปกติแล้ว เครื่องจะอยู่ใน hangar ถ้าเวลาจะเอาขึ้นไปบนดาดฟ้ามันจะมี
ลิฟต์ยกครับ
มีลิฟต์สำหรับยก เป็น elevator ซึ่งเอาเครื่องบินนี้เข้าไปที่นั่นแล้วก็ค่อยๆยกขึ้นไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถึงจะเคลื่อนตัวไปอยู่ที่รันเวย์
ใช่ครับ
นี่แหละครับ นี่เครื่อง Harrier ส่วนเครื่อง Seahawk
ซีฮอคครับ
อยู่ในนี้เหมือนกันหรือเปล่า
สามารถจอดได้ครับในนี้
แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างบน
ครับส่วนใหญ่จะอยู่ข้างบน
เพราะมีเครื่องตรึงไว้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นี่แหละครับ นี่ก็เป็นเขี้ยวเล็บของ เรือหลวงจักรีนฤเบศรและเขี้ยวเล็บของชาติของเราด้วยนะครับ
ตอนนี้ท่านผู้ชมคิดว่าคงจะมานั่งกันอยู่ที่โรงแรมนะครับไม่ใช่ครับเวลานี้เราอยู่ที่ห้องรับรองของ เรือรบหลวง จักรีนฤเบศรนะฮะผู้ที่นั่งทางขวามือของผมนี่พบกันแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคราวนี้ก็พบอีกครับท่านพลเรือตรีเกียรติกอบสุข นะฮะท่านผู้นี้เป็นผู้บังคับหมวดเรือ เฉพาะกิจที่ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับซึ่งไปรับ เรือ ลำนี้มาใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
แล้วก็พานักเรียนในเรือไปฝึกด้วย ถัดไปท่านก็เป็นนาวาเอกสุรศักดิ์พุ่มพวง ผู้บังคับการเรือครับ ส่วนทางนั้นด้านนี้ก็คนหน้าเก่า
คนหน้าเก่าครับ
ท่าน ครับ
นาวาเอกพิสิทธิ์กลิ่นเฟื่อง
ครับ ครับ
วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง
ออก
เรือหลวงจักรีนฤเบศรซึ่งมี เครื่องบิน Harrier ประจำอยู่ ตามปกติแล้ว ถ้าเรืออยู่ในท้องทะเล เครื่องบินก็จะอยู่ในเรือ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อเทียบท่าเรียบร้อยแล้ว เครื่องบินนั้นจะต้องขึ้นจากเรือ ไปยังสนามบิน เพื่อสะดวกแก่การปฏิบัติบำรุง การที่จะนำเครื่องบินขึ้นจากเรือนั้น ก็จำเป็นจะต้องออกเรือจากท่า หันหัวเรือสู้ลมในทะเล แล้วก็เครื่องบินนั้นแทนที่จะยกตัวขึ้นเหมือนเฮลิคอปเตอร์ จะต้องใช้รันเวย์ซึ่งสั้นมาก แต่มีมุมยก สิบสอง องศา เพื่อจะได้วิ่งขึ้นไป พร้อมทั้งลมที่ต้านเข้ามาเนี่ยจะช่วยพยุงทำให้เกิดความเร็วที่จะไปเกาะอากาศได้
ครับ
ก็เป็นการขึ้นโดยที่ประหยัดน้ำมัน แทนที่จะต้องยกตัวขึ้น ซึ่งท่านก็จะได้เห็นการขึ้นของเครื่องบิน Harrier
ครับ
ในลักษณะที่เรียกว่าไม่ขึ้นลงทางดินนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องการที่จะไปรับเรือ
ครับ
การไปรับเรือนี้ต้องมีการเตรียมการ โดยเฉพาะอยู่ใต้บังคับบัญชาของท่านผบ.กองเรือกองเรือเฉพาะกิจ
ครับ
ซึ่งก็อยากจะขอให้ท่านได้
ครับ
เล่าให้ฟัง
โดยปกติแล้วกองทัพเรือเนี่ยมีการฝึกภาคนักเรียนในเรือชั้นห้าต่างประเทศเป็นประจำทุกปีสำหรับปีนี้มันมีการคุ้มกันเรือจักรีนฤเบศรกลับจากกับจากประเทศสเปนกับประเทศไทยด้วย
ฮะ
เพราะฉะนั้นจึงรวมงานกองทัพเรือจึงรวมงานทั้งสองงานนี้เข้าด้วยกันก็กลายมีเป็นภารกิจทั้งสองสองภารกิจ
เอา เอานักเรียนในเรือไปฝึกด้วย
เอานักเรียนในเรือไปฝึกด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อไปถึงสเปนแล้วก็รับคุ้มกัน
อืม
เรือจากเรือหลวงจักรีนฤเบศรกลับสู่ประเทศไทย
มีฟริเกตสองลำใช่ไหมครับ
เรือคุ้มกันที่นำไปก็เป็นเรือฟริเกตสองลำลำหนึ่งก็ขนาด สองพัน ตันอีกลำหนึ่ง สามพัน ตันคือเรือหลวงกระบุรีและเรือหลวงนเรศวร
อ๋อครับ
ตลอดในขาไปนั้นเราก็นำนักเรียนในเรือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสามนายไปฝึกตามหัวเมืองต่างๆตั้งแต่สิงคโปร์
อ๋อ
แล้วก็มุมไบหรือบอมเบย์ของอินเดียและจากนั้นก็ไปที่ซาอุคือเจดดา
เชดดา
ครับ
จากเจดดาก็เข้าไปที่คลองสุเอซ
เข้า
อืม
ออก
ผ่านคลองสุเอซ
ครับ
ก็พุ่งขึ้นไปที่ยุโรป
ไปที่อเล็กซานเดรีย
ไปที่
พอร์ตไซด์
ไม่ครับ
เราออกไปเลย
เราเราออกพุ่งขึ้นเหนือไปเลยไปสู่ประเทศกรีซ
อ๋อ ออกไปกรีซ
คือกรุงเอเธกรุงเอเธน
ครับ แหม
จากเอเธน เราก็ไปแวะที่ เนเปิลของอิตาลี
อ่า
จากจากเนเปิลเรา เราไปตูลองของฝรั่งเศส จากฝรั่งเศส ก็ไปถึงโลตาทางใต้ของ สเปน
เป็นฐานทัพเรือ
เป็น เป็นฮะเป็นหัวเมือง
อ่า
ปลายทาง
แล้วก็เป็นฐานทัพเรือด้วย
เป็นฐานทัพเรือที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรฝึกอยู่
ใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ
ใช้เวลาในช่วงขาไปนี่สี่สิบสามวัน
ครับ
ฝึกไปด้วยอะไรไปด้วยใช่ไหมครับ
ฝึกไปด้วยครับแล้วก็ วัตถุประสงค์ของ จุดมุ่งหมายในการฝึกนักเรียนในเรือนะก็เรามีจุดมุ่งหมายเพื่อจะฝึกให้เขา ได้ทำหน้าที่นายทหารเรือก่อนที่จะจบเป็นนายทหารในอีก สองสาม เดือนข้างหน้า
ครับ
แล้วนอกจากนี้เรายังมีวัตถุประสงค์ที่จะให้เขาได้คุ้นเคยกับทะเล ให้เขามีความรู้ในเรื่องการเดินเรือนำเรือให้คุณให้มี ได้รู้จัก เมืองท่าต่างๆได้ มีการทัศนศึกษาตามประเทศต่างๆที่ผ่านไป ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวนักเรียน นักเรียนในเรือชั้นห้า ซึ่งจะ ได้รู้ได้เห็นได้เปิดหูเปิดตาที่จะนำเอาสิ่งที่ดีมาพัฒนาตัวเองและกองทัพเรือหรือประเทศชาติต่อไป
ขากลับ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ขากลับใช้เวลาประมาณสี่สิบเอ็ดวันจาก วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
เดินทางถึงประเทศไทย
อ่า
วันที่สิบเป็นวันที่ เรารับแต่มีพิธีต้อนรับที่สัตหีบ
ที่สัตหีบ อ่าครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ผู้การสุรศักดิ์ ก็นำเรือมา
ครับ
โดยผบ.ตอนนั้นอยู่บนเรือจักรีนฤเบศรไหม
เราจะมีผมจะอยู่ในเรือหลวง นเรศวร
อ๋อ
ในตอนแรกเพราะเนื่องจากว่ามีการ
อ่า อ่า
ฝึกนักเรียนในเรือ ทั้งสองลำนั้นด้วย
ครับ
และในช่วงหลังนั้นเนื่องจากมีจเลทล
อ่า
กองทัพเรือจะมาตรวจฝึกการฝึกภาคในเรือในเรือ
ครับ
ในช่วงภูเก็ตสัตหีบ
ครับ
ทางกองบังคับการก็ย้ายมาประจำอยู่หรืออยู่บนเรือนี้เรือหลวงจักรีนฤเบศร
ครับ
ในช่วงหลัง
ครับจนกระทั่งมาเทียบท่าสัตหีบ
ครับ
โดยสวัสดิภาพ เป็นความภูมิใจ ของกองทัพเรือ
ครับ
และประชาชนทั่วไป ที่เราได้มี เรือหลวง จักรีนฤเบศรผู้มี ผู้ยิ่งใหญ่แห่ง
ราชวงศ์จักรี
ราชวงศ์จักรีอันนี้เป็นความภูมิใจ ของคนไทยทั้งชาตินะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนและขอขอบพระคุณ ท่านผบ.ท่านผู้การ และนาวาเอกพิสิทธิ์ไว้ณที่นี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ